สวัสดีครับพี่น้องอีสานบ้านกุดบากครับผม บ่าวซิดผู้นี้ครับพี่น้อง มื้อนี้ก็เจอกันตอนเช้ามืดเด้อพี่น้องเอ้ย ว่ามื้อนี้บ่าวซิดอันออกมาก็ฝนตกครับ บรรยากาศเช้านี้เป็นฝนตกลัดเช้าครับ มาเก็บเห็ดนำกันแล้วพี่น้องเอ้ย ละโงก เห็นแล้ว เห็นแล้ว ละโงกก็ได้ นี่ สองดอกครับ สวยๆ ครับละโงก และนี่อีกสามไข่ครับ มื้อนี้บางส่วนบ่าวซิดก็เก็บมาก่อนหน้านี้แล้วครับ นี่ก็เป็นส่วนที่เก็บมาครับพี่น้อง เป็นแต่เห็ดไข่ครับ เห็ดไข่ครับพี่น้อง สวยงามมากครับ ฝนก็ตกเลยมื้อนี้ โอ้ นี่อีกดอกหนึ่งครับ เห็ดไข่ครับ โอ้ สองดอก มานี่ นี่ ว้าย สองตัวพู้นเนาะนี่ อีกจูมหนึ่งครับ เห็ดไข่ เห็ดไข่อีกหนึ่งดอกครับ บานแล้วดอกนี้ อย่างหนาเลยครับ นี่อีกหนึ่งดอกครับ เห็ดไข่ครับ นี่อีกดอกหนึ่งครับ หนึ่งจุ่มน้อยครับ เสียหายแล้ว กลางโพนเลยดอกนี่ โอ้ ออกกลางโพนเลย เห็ดถ่านหนึ่งดอกครับ นาแลครับ โอ้ย เริ่มแจ้งแล้วบาดนี้ ครับ พุ่นดอกนึงนะ พอดีงามๆ เลย โอ้ ดอกนึงครับ ออกอยู่ ไม้นี่ก็ได้ หนึ่งดอกบานครับ จุ่มน้อยครับ จุ่มนึง อีกหนึ่งจูมครับ เมื่อวานก็มา มื้อนี้คือบานแล้ว โอ้ อีกจูมน้อยครับ นี่ครับ มีแต่สองดอกนะ อันนี้ควายเหยียบ นี่ควายเตะ อันนี้ อ๋อ เสียหายแล้ว ส่วนที่เอาได้ครับ ดอกบานครับ หนึ่งดอก นี่อีกดอกหนึ่ง ดอกที่สองครับ สามดอกครับ จนบานบ่เห็น นี่อีกดอกหนึ่งครับ ดอกนี้พอดีงามเลย สวยครับดอกนี้ นี่แหละครับ ผลของการหามื้อนี้ครับพี่น้อง ส่วนมากก็เป็นเห็ดไข่กับเห็ดนาแลครับมื้อนี้ ก็ขอบคุณ FC ทุกท่านครับที่ยังเข้ามาให้กำลังใจอีสานบ้านกุดบากกับผมบ่าวสิทธิ์ผู้นี้ครับ ขอบคุณครับที่ยังอยู่ให้กำลังใจตลอดมาครับ สำหรับมื้อนี้ผมบ่าวสิทธิ์ก็สิพอไว้ส่ำนี้แล้วครับ มื้อนี้ได้เวลาลงเมือแล้วครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ